สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างนุพารวย เลขอยู่นำกูสามตัว กูอยากได้บ้านใหม่ นี่เป็นคำเว้าของปู่กบ ที่เพิ่นได้มาจากความฝัน ปู่กบเพิ่นบอกว่า คือสิเป็นเจ้าที่นะครับ หรือว่าผีไฮ่ผีนาเพิ่นได้มาเข้าฝัน และก็ได้มาบอกคำนี้กับปู่เพิ่นบอกว่าเลขอยู่นำกูสามตัวกูอยากได้บ้านใหม่ ก่อนสิเว้าความฝันของปู่กบ ผมก็สิได้เล่าย้อนไปก่อนนะครับ ผมเป็นหยังนะครับ ปู่กบคือว่าได้ฝันว่าแนวนี้ ก่อนปู่กบนะครับสิฝัน ปู่กบเพิ่นบอกว่าเพิ่นไปนาเพิ่นก็ได้ตัดต้นบักขาม ซึ่งต้นบักขามนี่ เพิ่นบอกว่าปู่นั่นปลูกมาหลายปีนะครับ จนว่ามันต้นใหญ่แล้ว ปรากฏว่านะครับพอได้ตัดแล้ว เพิ่นก็เลยได้ฝันว่ามีเจ้าที่นะครับ หรือว่าผีไฮ่ผีนานั่นล่ะได้มาตามเข้าฝัน ปกตินะครับ ปู่นั่นเพิ่นบอกว่าสิตัดตั้งแต่งามันที่ว่ามันเดออกมา เพิ่นสิเอาไปไปไปเผาเป็นถ่านนะครับ เพิ่นสิไปเผาถ่าน เพราะว่าช่วงนี้เพิ่นสิตัดกองไว้ แล้วก็สิได้เอาไปเข้าเตา เพราะว่ามันก็หน้าฝนนะครับเนาะตัดไว้กองไว้ได้หลาย แล้วก็ช่วงจักหน่อยฝนมันสิเร่ง เพิ่นก็ว่าก็สิบ่มีบ่ได้บ่ได้มีเวลา แล้วก็เทิงเพิ่นก็สิได้ไปเกี่ยวข้าวลงไร่ลงนานำนะครับ ผมก็เลยต้องตัดไว้ก่อน เพื่อว่าสิเอาไปลงเตานะครับ เผาเป็นถ่าน ปกตินั่นเพิ่นก็ว่าตัดตั้งแต่งา แต่บัดรอบนี้นะครับ หรือว่าปีนี้เพิ่นว่า เพิ่นได้ตัดจนฮอดกกมันเลยนะครับ คือว่าได้ตัดจนฮอดกกมันเลย เพราะว่าเพิ่นบอกว่าปีนี้มันอึด เพิ่นว่าฝนก็มาเร่งแน่โดนๆเผาเทื่อก็อยากให้เผาได้หลายๆปู่ก็เลยนะครับ ตัดสินใจก็คือตัดกกบักขามที่ว่าอยู่นาปู่กบก็เลยบอกว่าคิดว่าน่าสิเป็นผีไฮ่ผีนาหรือว่าเจ้าที่เจ้าทางอยู่หันที่ว่าเพิ่นอาศัยอยู่บางหันได้มาเข้าฝัน แล้วก็พร้อมบอกว่าตัวเลขนั้นอยู่นำเพิ่นก็คือสามตัวกูอยากได้บ้านใหม่ก็แสดงว่านะครับ เพิ่นสิให้โชคให้ลาภเพื่อว่าสิไปสร้างตั้งศาลน้อยๆให้เพิ่นก็ได้นะครับ ผมนี่ก็เป็นนะครับคำเล่าที่ว่านะครับปู่กบเล่าสู่ผมฟังนะครับ ผมสำหรับนะครับมื้อนี้นะครับก็สิมาเล่าเรื่องราวความฝันของปู่กบเอามาฝากท่านผู้ชมทุกท่านในมื้อนี้นะครับ ผมหรือว่าในงวดประจำวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หลังจากนะครับปู่กบเล่านะครับความฝันปูปู่กบเพิ่นก็บอกว่านะครับ หลังจากตัดแล้วนะครับ ตัดต้นบักขามใหญ่แล้วก็ได้กลับไปนอนนะครับ ตัดเสร็จแล้วก็ได้ไปนอนพอตกยามกลางคืนฝันว่านะครับ ปู่นั่นล่ะกลับไปอยู่นาคือเก่านะครับ ไปอยู่นาก็คือว่าสิไปเก็บฟืนนี่ล่ะเก็บสิเฮ็ดคือจังอ่าไปถากไปงาไม้ถากไปตัดให้มันสั้นเพื่อว่าสิขนมาลงเตา ปรากฏว่าไปฮอดแล้วนะครับใกล้สิฮอดต้นที่ว่าบักขามในความฝันน่ะใต้อ่ากกบักขามที่ว่าปู่กบเป็นคนตัดลงนั่นปรากฏว่าได้เห็นผู้เฒ่า เพิ่นบอกว่าผู้เฒ่าร่างสูงใหญ่สูงใหญ่นั่งสูบยาอยู่นะครับ นั่งสูบยาอยู่ เสื้อบ่ใส่แต่เป็นผู้เฒ่า ใส่แต่กางเกง แล้วก็นั่งสูบยาอยู่ ปู่กบก็เลยนะครับย่างเข้าไปอ่าย่างเข้าไปนะครับ ว่าสิไปถามหรือว่าไปทักทายเนาะเพื่อมันเป็นคนหูจักนะครับ เพราะว่าเพิ่นก็แนมไปนี่ก็อยู่ระยะหนึ่งนะครับก็เชิงว่าบ่ไกลปานใดแต่ก็แนมเห็นนะครับ แต่เห็นนั่นเป็นคนรูปร่างใหญ่นะครับ นั่งขนาดนั่งอยู่ยังสูงนะครับ นั่งสูบยาอยู่ ปู่ก็ย่างเข้าไปย่างเข้าไปนะครับย่างปรากฏว่าขนาดระยะทางบ่ไกลอ่าปู่เพิ่นบอกว่าย่างย่างไปกับบ่ฮอดง่ายบ่ฮอดจักเทื่อนะครับย่างเข้าไปย่างเข้าไปกับบ่ฮอดจักเทื่อเพิ่นก็เลยได้มาเอะใจนะครับ มาหยุดแล้วก็แนมเบิ่งอีกรอบนึงนะครับเนาะว่ามันแม่นหม่องเจ้าของบ่ที่เจ้าของบ่หรือว่ามันเป็นทางน้องใดนะครับ เพราะว่าเป็นจังไดคือสิย่างไปกกบักขามต้นเจ้าของเคยตัดไว้เป็นหยังมันคือบ่ฮอดจักเทื่อเพิ่นก็ย่างไปบาดนี้รอบนี้หลังจากเพิ่นตัดสินใจมาอ่าคิดแล้วนะครับ เพิ่นก็เลยย่างไปก็ปรากฏว่านะครับ ได้ไปเห็นใกล้ๆปรากฏว่าเป็นผู้เฒ่าก็นั่งสูบยาอยู่เพราะปู่กบเพิ่นขัดได้เขาไปฮอดแล้วนะครับ ผู้เฒ่าผู้นั้นเพิ่นเลยลุกขึ้น คือสิเป็นคนแปดศอกคนสมัยตะกี้นะครับ สูง สูบยาอยู่ยาพันพันกับพันกับอ่าพันสมัยตะกี้ก็คือใบตองนะครับเนาะกาบใบตองนั่นเป็นพันพันจังซั่นละบ่แม่นเป็นยาเส้นยาอ่าคือจังปัจจุบันนี้ปู่เพิ่นบอกว่าเห็นเป็นทั้งท่อนนั้นแต่ฉันสูงเพิ่นบอกว่าจังซี่ เพิ่นบอกว่ามึงมาบางบ้านกูแล้วเพิ่นว่า มึงมาสร้างบ้านให้กูใหม่เด้อกูสิให้เลขเลขอยู่นำกูนั่นสามตัวกูสิให้มึงไป ถ้ามึงได้แล้ว มึงอย่าลืมมาสร้างบ้านให้กูเด้อหลังจากนะครับ ปู่กบได้ยิน เพิ่นก็ทึ่งติล่ะนะครับ เพิ่นไปม้างบ้านแต่ยามใดนะครับ เพิ่นก็คิดนะครับ ในความฝันนั่นเพิ่นก็คิดว่าเอ้าสิไปม้างบ้านผู้ใดแต่ยามใดเพิ่นก็เลยมาคิดบาดนี้เพิ่นก็เลยเอ้าตกทั้งตกใจว่าไปม้างบ้าน เพิ่นก็ตกสะเพอบาดนี้นะครับ ผม เพิ่นก็เลยนะครับ บอกตัวเลขมาก็คือหกสามเก้า เพิ่นก็บอกหกสามเก้า เพิ่นว่าถ้ามึงได้แล้วมึงอย่าลืมมาสร้างบ้านให้กูใหม่เด้อ เพิ่นบอกกับปู่กบแนวนี้ หลังจากหันนะครับเนาะเพิ่นก็เลย ได้ย่างหายไปกับตา พอหลังจากหันนะครับ ปู่ก็เลยคิดปู่ก็เลยว่า สะดุ้งตื่นนะครับหรือว่ารู้สึกโตเกิดขึ้น ปู่ก็เลยมานอนคิดบ้า คือฝันแนวนี้ปกติก็ตัด ประจำนะครับตัดต้นไม้ประจำตัด กกบักขามนี่ประจำเพราะว่าเพิ่นแตกกิ่งมากเพราะช่วงนี้มันก็เป็นหน้าฝนมันก็งามคราวหนึ่งมันก็ใหญ่นะครับเพิ่นก็ได้ตัดแต่แถวนี้ เพิ่นน่ะไปตัดฮอดกกเลยนะครับตัดฮอดกก เพิ่นก็เลยคิดว่าบ้ามันสิมีอีหลีบ่เจ้าที่เจ้าทางผีไฮ่ผีนานี่ เพิ่นว่า แต่ความคิดนั่นเพิ่นก็ว่ามันมีแท้จริงอยู่เพียงแต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้บ่ได้คิดว่ามันสิมาอาศัยอยู่แนวนี้บ่เพิ่นว่าจั่งซี้คือสิกกบักขามเพิ่นเพิ่นก็คิดว่าคือสิบ่มีหยังนะครับผมแต่ดูบ่ได้ทั่วไปเวลาเพิ่นไปไฮ่ไปนาเวลาเพิ่นแต่งกับข้าวกับน้ำนี่สิเพิ่นก็แต่งจัดให้กินอยู่แล้วนะครับเนาะตามความเชื่อของของคนอีสานเฮานะครับผมก็คือนะครับเนาะเวลากินข้าวกินน้ำอยู่ทงอยู่ท่านี่ก็เอิ้นเจ้าที่เจ้าทางผีสางนางไม้ที่เพิ่นรักสมรักษาอยู่นี่นะครับเบิ่งแยงนะครับบ่ว่าสิเป็นไฮ่นานะครับเวลาหว่านข้าวหว่านน้ำแล้วนะครับผมก็เพิ่นก็ได้บอกกล่าวให้รักสมรักษาให้นะครับให้เขางามๆแต่รอบนี้นะครับปู่กบเพิ่นว่าเพิ่นได้ตัดฮอดกกนะครับเพิ่นก็เลยมานอนคิดบัดนี้พอตกยามมื้อเช้าไป อ่าปู่ก็ลืมบ่ได้คิดเรื่องความฝันแล้วนะครับเนาะบ่ได้คิดเรื่องความฝันแล้ว ปู่ก็เลยนะครับ สิไปเฮ็ดก็คือไปตัดไม้นั่นล่ะไปตัดไม้ ให้มันเป็นท่อนนะครับท่อนท่อนพอดีนะครับแล้วก็ไปพวกที่ว่ามันเป็นงงเป็นงาเป็นอันน้อยๆแน่ครับอาซอกออกนะครับเนาะเอาแต่ขอนมันเอาแต่งามันนะครับพวกอันกิ่งน้อยๆแน่ๆนี่ก็เอาถิ่มนะครับ พอเพิ่นได้ไปตัดแล้วนะครับบัดนี้ เพิ่นก็ได้ไปจับก็คือท่อนไม้นะครับที่ว่าอยู่นำอยู่อยู่กกกกบักขามนั่น ตัวนี้บ่แม่นฝันนะครับเนาะตัวนี้บ่แม่นฝัน บาดนี้เพิ่นก็เลย ไปหยิบขึ้นมาด้านใกล้ๆกับขอนมาอ่ากกกกบักขามน่ะ เพิ่นก็ว่าเห็นตัวเลขนำนะครับเห็นตัวเลขก็คือที่ว่าเพิ่นว่าคือยังคนมาเขียนไว้นี่ล่ะนะครับใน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 อ่าวงที่ว่ากกบักขาม ปู่กบเพิ่นว่าเพิ่นเห็นก็คือหนึ่งสามห้าตัวงามแฮงหนึ่งสามห้าคือคนมาเขียนไว้ อ่ะตัวนี้ก็คือเลขตัวนี้บ่แม่นความฝันนะครับ เป็นที่ว่าปู่กบเพิ่นไปหลังจากตื่นตื่นแล้วนะครับยามมื้อเช้าเพิ่นก็ไปเฮ็ดก็คือไปตัดท่อนไม้ให้มันน้อยลง นะครับผมเพิ่นก็เลยว่าได้เห็นสามตัว นะครับผมแต่สำหรับนะครับเนาะที่ว่า ปู่กบเพิ่นบอกว่าเลขอยู่นำกูนั่นสามตัว กูอยากได้บ้านหลังใหม่นั่นนะครับก็คือในความฝันนั่นก็คือหกสามเก้า นะครับผม แต่สำหรับตัวเลขที่ว่าบ่แม่นความฝันนั่นก็คือหนึ่งสามห้า นะครับนี่ก็เป็นตัวเลขแนวทางนะครับบานี้นะครับเนาะอาช่างนุนะครับก็สิได้ อ่า สรุปตัวเลขหรือว่าแนวทางนะครับ ที่ว่าปู่กบเพิ่นได้ฝันนะครับ เกี่ยวกับความฝันในงวดประจำวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผม ผู้ใดได้รับชมแล้วนะครับ ผมกับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพราะว่าคลิปนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ตัวเลขก็เป็นเพียงแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ผมอ่ะเตรียมแคปไว้เลยนะครับ มื้อนี้ก็ลมดีแน่นะครับเนาะมื้อคืนก็ อ่ะฝนตกลมแห้งนะครับ ผมจนในละต้นไม้นี่ครับหลังด้านหลังนี่จนหักนะครับลมแห้ง สำหรับตัวเลขนะครับ ผมที่ว่าเพิ่นบอกว่าเลขอยู่นำกูสามตัวก็คือหกสามเก้า นะครับหกสามเก้า หรือว่าอาจจะเป็นนะครับเนาะอาจจะเป็นเลขหกอาจเลขเก้าอาจจะกลับหัวกันก็ได้นะครับเนาะอาจจะเป็นหกสามหกหรือว่าเก้าสามเก้า ก็ได้นะครับ ผมหรือว่านะครับท่านผู้ชมสิตัดเลนนะครับเนาะสำหรับเลขหกสามเก้าก็อาจจะเป็น หกสามนะครับหกสามสามเก้าหรืออ่า หรือว่านะครับเนาะตัวเลขสองอ่าชุดที่สองนะครับ ผมที่ว่า ปู่กบเพิ่นเห็นตัวนี้บ่แม่นความฝันนะครับที่เพิ่นเห็นโดยตาเปล่าเพิ่นเพิ่นว่าคือจังมีคนมาเขียนไว้ หลังจากตื่นแล้วนะครับ เพิ่นก็ไปไร่ไปสวนเพิ่นคือเก่านั่นละไปไร่ไปนา ไปเก็บอ่า ขอนบักขามนะครับ หรือว่างาบักขามก็คือหนึ่งสามห้านะครับ ผมหรือว่าสิตัดเลนสองตัว อาจจะเป็นนะครับหนึ่งสามหนึ่งห้าหรือว่าอาจจะเป็นสามห้านะครับ ผมนี่ก็เป็นตัวเลขหรือว่าแนวทางนะครับ ของปู่กบ อ่าที่ว่าเพิ่นได้ฝันนะครับเนาะว่า ได้พ่อนะครับถือว่าผีให้ผีหน้ากาว่าได้นะครับที่ว่ามาบอกเลขเพิ่นว่าเลขอยู่นำกูนี่สามตัว กูอยากได้บ้านหลังใหม่ เพิ่นว่าแนวนี้นะครับ ผม เพราะว่านะครับโดนๆนะครับเนาะช่างนุก็ได้ไปพ้อกับปู่ นะครับเนาะ อ่าสำหรับนะครับเนาะเรื่องราวความฝันของปู่กบนะครับเนาะกะ มีประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัวเลขแนวทางนะครับ ผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ